ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับพี่น้อง <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง วันนี้ก็จะเป็นเมนู อีหยังครับ ไปตลาดมาได้เบิ่งแหน่พุ่น ได้ผักมา ผักก็อาจจะ แพงเนาะครับเนาะในเมืองเนาะ บ่เป็นหยังครับ บ่ต้องแจ้งราคารู้สึกว่าแพงอะนะ มื้อนี้จะทำเป็นเมนู แกงอ่อมกบ โอ้ยไปหาผักกาดหินบ่มีครับได้ ผักกวางตุ้งมาหรือว่าผัก อิหยังเกาะเพิ่นเอิ้น ผักกวางตุ้ง ผักกระจ่อนน่ะมันงามเนาะ สิมาแกงแกงอ่อมกบนี่ไงครับ เห็นบ่พี่น้อง กบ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  กบแม่เพิ่นฝากมาแตะหวานน่ะพี่น้อง ก็กินบ่ทันเบิดอยู่ ยังอยู่สี่ตัวมื้อนี้ก็สิ แกงอ่อมจักตัวเนาะ จักถ้วยเอาเจาะนี่ล่ะพี่น้องกินเฮ็ดหลายมันสิกินบ่เบิด อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียม วัตถุดิบก่อนครับ เราจังมาปรุงกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราผมขอล้างผักก่อน ครับพี่น้อง มาเตรียมเครื่องครับ ตะไคร้หั่นครับ ผมมักตะไคร้หั่นเนาะพี่น้อง ตะไคร้หั่นนี่เราก็สิมา ตำก่อนครับให้มันละเอียดเนาะ อ่ะขออนุญาตตำแป๊บหนึ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับละเอียดแล้วครับพี่น้อง มาใส่กระเทียมลงไปครับ นี่ เทียมทุบทุบเปลือกข่านี่เลย <laughs> ใส่สองอย่างใหญ่ๆนะครับ พอดีกระเทียมใหญ่เนาะ เปลือกออกก่อน <laughs> เพื่อความสะดวกในการกิน โอเคครับ พริกครับพริกก็ใส่หลายเม็ดอยู่ ผักมันหลายครับต้องการเผ็ดแน่ เดี๋ยวผมตำจักหน่อยก่อนพี่น้อง ก็บ่ละเอียดปานใดหรอกครับตำหยาบๆย่านเผ็ด <laughs> ใส่หลายอยู่แต่ว่า ย่านเผ็ดครับ ก็สิเอา ใส่ครั้งเดียวพอเลยเนาะครับเนาะบ่บ่ต้องใส่โลครับ ใส่โลไปก็บ่ได้กัดดอกพี่น้องมัน <laughs> เผ็ดของเผ็ดของสดน้ำเลย อ่ะโอเคครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องในเรื่องแล้วครับ นี่ครับกบสับมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ใส่หม้อในตำนานนี่ล่ะกบตัวหนึ่งครับ เพราะว่าบ่เฮ็ดหลายเดี๋ยวกินบ่เบิดพี่น้อง เครื่องครับ เครื่องที่เราตำมาหั่นล่ะ ที่เด็ดครับ น้ำด่างโคก <laughs> ที่เด็ดพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาร้าก่อนพี่น้อง น้ำปลาร้าจะสามช้อนหน่อยๆเสียดายแล้วครับมันสิเค็ม แกงนัวครับ นี่ครับ ข้าวคั่วหรือว่าข้าวเบื่อ เฮ็ดให้มันอัวตัวเนาะพี่น้องเนาะ บ่ใส่หลายดอกใส่จักประมาณนี้สองช้อน คั่วหลายอยู่เก็บไว้ครับ เดี๋ยวเราเอาไปคั่ว ให้มันสุกก่อนเนาะเทิงสุกเทิงกบเทิงข้าวเบื่อให้มันสุกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพอคั่วไฟอ่อนๆก่อนเนาะครับเนาะ คั่วไฟอ่อนๆแล้วมัน น้ำเดือดมันกบสุกซะก่อนเราจึงเอาผักมาใส่ครับเดี๋ยวผมเตรียมผักไว้ก่อนครับ มามาเตรียมผักกันครับพี่น้อง นี่ผักชีผักชีลาว เด็ดเอาแต่ยอดมันครับก้านบ่หรอกมันแข็ง ผมได้เด็ดเอาแต่ยอดมัน งามโพดแล้วผักในเมืองเนาะ ผักในเมืองงามโพดแล้ว ต้นบักใหญ่ <laughs> ต้นหอมครับ ต้นหอมก็ซื้อมากำหนึ่ง เต็มหม้อพุ่นนะครับเฮ็ดว่าซ้ำนี่ก็ดีก็สิเต็มหม้อพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ต้นหอม ใส่เบิดสิบบาท <laughs> ต้นหอมสิบบาทใส่เบิด เนาะเอาแบบแซ่บเลย กวางตุ้ง ครับ กวางตุ้ง แบบใบเนาะครับเนาะบ่แม่น บ่แม่นแบบดอกนะครับแบบใบ โอเคครับเราไปเบิ่งหม้อกันเลยครับ โอ้ยหม้อกำลังเดือดครับ เดี๋ยวรอกบสุกก่อนครับ หม้อก็กำลังเดือดพี่น้อง เดี๋ยวรอสักพักก่อน โอเคครับ สุกกบกบสุกแล้วครับกระเบือก็สุกแล้วพี่น้อง ใส่ตัวบาน ใส่ต้นไอ้ ใส่ผักลงไปเลยพี่น้อง โอ้ยหม้อหนึ่งพี่น้องเอ้ยสิคนไหนวัน <laughs> ผัก ผักอย่างละกำ เต็มหม้อเลย หม้อหน่อยโพดแล้วพี่น้องเลย ฮะ มันสิยบตรงนี้หรอกพี่น้อง เดี๋ยวรอมันยบสักพักก่อนเด้อครับเด้อ รอมันพักยบลงสักก่อนจักหน่อย เดี๋ยวปิดพอปิดฝาไปก่อนเลย ปิดฝาให้พักมันยบสักก่อนจะมาคนจักหน่อยครับ นะมาเสกเบิ้งพี่น้องเสกเบิ้ง โอ้ ยบน้อยหนึ่งพี่น้องเลยคนมันก่อนจักหน่อย มันบุคนมันสิบ่ สุกบ่ทันกัน คนจักหน่อยก่อน น้ำเบิดเลยพี่น้อง ลูกหม้อ <laughs> เกือบไม่หม้อเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวเรารอแต่ น้ำผักออกสุกขาดเหลือแนวใดจังมากเพิ่มเติมเนาะครับ ที่ฝ่าใส่น้ำได้ครับพี่น้องโอ้ย ค่ากล่องก็ได้ <laughs> ตั้งไว้มันเกียงอยู่เตือนๆอยู่ โยกได้เรื่องเลยครับได้เรื่องได้เรื่อง เดี๋ยว จะมา เช็คเบิ่งว่ามีน้ำบ่มีน้ำครับจังหน่อยเดี๋ยวไปเตรียมหอมมาใส่ก่อน เติมน้ำแน่จังหน่อยพี่น้อง น้อยนึงครับน้อยนึง เติมได้ดอก ครับ ของที่เรียบ ผักกระแยง <laughs> ที่เรียกว่าสิเอาแต่ใบแมงดามัน การมันหอมบ่พอครับ ก็เลยเอาตัวนี้ก่อน ผมหมัก กินผักกระแยงหวานเฮานะหวานๆนะเนาะพี่น้องเนาะ หอมผักกระแยงหวานๆเฮา นะได้เรื่องเลยละครับ ผักชีที่มันเปื่อยก่อนเนาะเอาไปเพิ่มบ่ได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวให้ เอ่อนี่ออกกินก่อนครับผักกระแยงออกกินแป๊บหนึ่งเนาะ อ่าเช็คเบิ่งอีกพี่น้องเช็คเบิ่งอีกเออ เห็นบ่ย่านแต่บ่มีน้ำมีแล้วมีแล้วบาด ชิมก่อนครับ รสชาติมันได้บ่มันได้ก็เอาเลย โอ้แซ่บพอดีเลยพี่น้องเอ้ย หอมผักกะแยง ใส่อยู่บ่ใบแมงลักนี่แหม มันได้เตรียมมาเลยใส่น้ำกันครับ สองอย่าง <laughs> หอมคือกันนะครับใส่ลงไป โอ้ยมันหอมผักกะแยงมันธรรมชาติเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดไฟครับ ผักจะเปื่อย ปิดแก๊สไว้อ่า อ่ะครับขอให้มัน ผักอีตู ใบแมงลักออกกินก่อนครับจึงมาตักกัน อุ่นเข้าไว้ก็สุกพอดีพี่น้องเลย <laughs> เขาปั่นหนึ่ง เรียบร้อยพี่น้อง นี่ไง <laughs> เมนูของเรา มัน แกงอ่อมกบ ใส่ใบกวางตุ้ง ต้นหอมผักชี โอ้ยแบบหอม ใส่ผักกระแยงใส่ทั้งใบแมงลักใส่ทั้งผักกระแยง <laughs> หอมส่วนกันตุ่มๆเลยพี่น้องเอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับขอบคุณทุกซับทุกไลค์นะครับเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามครับ เอาไว้เจอกัน คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ